ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ พี่พีซแม่พญาลำเพลิน ได้ออกมาโพสต์นะครับ ไม่แชร์โพสต์ของวง โพสต์แต่คนให้เงินนะครับ พี่พีซหมายถึงใคร ล่าสุดนะครับได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ อูฟนะครับ วงมีสื่อโซเชียลให้แล้วก็สร้างตัวตนสิ จะรอให้คนอื่นมาสร้างให้หรอ ต้องกลับไปดูว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรให้น่าดู อย่าวีนหลายถ้าเก่งจริง ดีจริง แฟนคลับเขาติดตามอยู่แล้ว วันๆไม่เคยแชร์เพจวง โพสต์แต่คนให้เงิน แบบนี้ควรพิจารณาตัวเองหรือไม่นะครับ ให้คิดบวกนั่นเองครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่พี่พีทแม่พญาของเราครับ ได้มีการโพสต์นะครับทุกคนคิดว่าพี่พีทหมายถึงใคร คอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่าอย่าเอ่ยชื่อนะครับ <laughs> นะครับพี่พีทโพสต์แบบนี้นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวฟังอีกรอบนะอุ๊ฟนะครับวงมีสื่อโซเชียลให้แล้ว ก็สร้างตัวตนสิ จะรอให้คนอื่นนะครับ สร้างให้หรอต้องกลับไปดูตัวเองว่ามีอะไรให้น่าดูนะครับทุกคนนี่คือข้อความที่พี่พีทโพสต์นะครับแล้วก็เผยว่าคนคนนี้ชอบวีนด้วยนะครับแล้วถ้าเก่งจริงดีจริงเนี่ยแฟนคลับเขาติดตามอยู่แล้ว วันๆไม่เคยแชร์โพสต์ของเพจวง แต่โพสต์แต่คนที่ให้เงินตัวเองนั่นเองครับทุกคนอ่าแบบนี้ทุกคนว่าเหมาะสมไหมนะครับกับการเป็นศิลปินหรือว่าเป็นสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะอันนี้พูดได้เลยว่าเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าพี่พีซเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูทุกคนในวงนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าหลายคนต่างๆที่พี่พีซครับทุกคนได้มีการ ได้มีการดูพฤติกรรมต่างๆนะครับทุกคนพี่พีซก็ได้มีการโพสต์เอาไว้เมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานี้เลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าการที่อยู่ในวงหมอลำนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าองค์กรเนี่ยเขาก็น่าจะมีไลน์กลุ่มอยู่แล้วนะครับหรือมีสื่อโซเชียลต่างๆอยู่แล้วครับทุกคนที่ให้แบบว่าศิลปินหรือว่าคนทุกคนเนี่ยได้มีการสร้างตัวตนขึ้นมาครับแต่เราสร้างตัวตนขึ้นมายังไงครับทุกคน ให้แบบว่าโดดเด่นบนโลกโซเชียลเนาะหนึ่งเลยครับต้องโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับวงหรือว่าแชร์เพจของวงอันนี้จะเป็นอะไรที่แฟนคลับ เอฟ ซี เขาชื่นชมมากๆเลยนะครับว่าคุณเนี่ยให้ความร่วมมือกับองค์กรนะครับแต่ถ้าวันไหนเราจะโพสต์แต่คนให้เงินเราใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ไม่ทำคอนเทนต์เนี่ยครับทุกคนแต่ละวันเนี่ยเขาจะดูอะไรก็เหมือนที่พี่พีซบอกนะครับว่าเขาจะดูอะไรนอกจากคุณโพสต์ให้แต่คนเนี่ย ที่ให้เงินคุณอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าพี่พีซนะครับเขาหมายถึงใครนะครับอิ่มข่าวกระแสก็พยายามจะมาอธิบายนะที่พี่พีซเนี่ยเขาได้มีการโพสต์แบบนี้นั่นเองครับทุกคนจะรอให้แต่คนอื่นสร้างตัวตนให้หรออย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่าวงเนี่ยค่อนข้างที่จะดันทุกคนนะถ้าทุกคนไปสังเกตนะทุกคนบอสโจโยมนินครับหรือว่าซอนุชเองเนี่ยเขาก็จะมีการแชร์ของลูกวงเนี่ยแทบจะทุกคนกันเลยทีเดียวแล้วก็ชื่นชมผลงานของทุกคนแล้วก็พยายามจะป้อนงานให้กับทุกคนได้มีตัวตนบนโลกโซเชียลนะทุกคนแต่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลอีกแหละว่าบอสโจโยมนินปั้นแล้วบอสโจโยมนินสร้างตัวตนให้แล้วคุณจะต่อยอดได้มากน้อยแค่ไหนกับการอยู่บนโลกโซเชียลนี้นะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วพอได้ตัวตนแล้วได้แสง หรือว่าได้ เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาติดตามแล้วสิ่งที่จะต้องต่อยอดนั่นก็คือการสร้างคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องนะครับสร้างคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องเสร็จปุ๊บนะครับก็ต้องมีการแชร์ให้กับวงด้วยเพราะว่าวงเป็นคนปั้นคุณขึ้นมาถูกไหมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อความที่พี่พีทเนี่ยอยากจะสื่อถึงบุคคลคนนี้นั่นเองครับทุกคนก็ต้องบอกว่าแม่พญาลำเพลินก็ไม่ค่อยโพสต์อะไรแบบนี้นะอันนี้ก็คงจะแบบว่าสุดๆแล้วนะครับทุกคนนะโอ้โหนะครับก็ปังมากนะครับสำหรับพี่พีทนะเมื่อเอาอุ้มมิ่มข่าวกระแสได้ไปเจอพี่พีทล่าสุดนะครับเมื่องานกฐินบ้านน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่ามีโอกาสได้คุยกันถามสารทุกข์สุขดิบนะพี่พีทก็ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมก็ถามพี่พีทอยู่นะพี่พีทก็เผยนะครับว่าช่วงนี้ก็เรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในองค์กรแล้วก็สอดส่องดูแลนะครับศิลปินทุกๆคนแล้วเขาก็พยายามดูพฤติกรรมของศิลปินทุกๆคนนั่นเองครับทุกคนพี่พีทก็ปังเหมือนเดิมนะครับทำอะไรก็ปังเนาะสำหรับแม่พญาลำเพลินเมื่อวานนี้ก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอนับเงินนะครับงานกฐินบ้านน้องใช่ไหมครับทุกคนแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปดูกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้พี่พีทแม่พญาลำเพลินด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆเนาะว่าพี่พีทเนี่ยโพสต์ถึงใครนะครับแต่ก็คงจะเป็นคนในวงนั่นแหละเพราะว่าพี่พีทก็ทำงานอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเนาะ อ่ะนะทุกคนก็เราจะได้เห็นนะครับ แบบเนี้ยมาตลอดเลยครับทุกคนสำหรับการโพสต์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้บริหารเองนะครับอุ้มอิ้มคิดว่ามีทุกวงแหละนะทุกคนเนาะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องแก้ไขปัญหากันไปนั่นเองครับทุกคนเราก็แต่อุ้มอิ้มก็สังเกตนะเห็นว่าศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์อะไรดีอยู่นะครับทุกคนแต่อันนี้ไม่ทราบจริงๆว่าอาจจะมีบุคคลที่ไม่แชร์หรือว่าไม่ให้ความร่วมมือนะครับทุกคนความร่วมมือณที่นี้นะอุ้มอิ้มมองว่าก็ต้อง มีทุกๆส่วนเลยตั้งแต่เริ่มต้นนั่นก็คือการไหว้พระหรือว่าประชุมประจำเดือนครับทุกคนสำหรับวงการหมอลำเนาะเขาจะมีการไหว้ครูไหว้พระแบบนี้ครับทุกคนถ้าไปร่วมกิจกรรมทุกครั้งนะครับผู้บริหารเนี่ยเขาก็จะมองแล้วนะว่าเราให้ความร่วมมือนะครับแต่ถ้าไม่ไปบ้างไม่ไปบ้างแบบนี้ครับทุกคนเขาก็จะมีสิทธิ์พิจารณาอย่างฤดูกาลที่แล้วแบบนี้ครับทุกคนเขาก็จะมีการคัดคนออกหรืออ่ามีการแบบว่าปลดอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะซึ่งผู้บริหารตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเชื่อว่าเขามองทุกๆส่วนเลยนะครับการแชร์การให้ความร่วมมือกับองค์กรแบบนี้ครับทุกคนก็นะก็ฝากถึงนะครับศิลปินไม่ใช่เฉพาะแค่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฝากถึงทุกๆวงเลยครับทุกคนกับการที่จะทำงานในองค์กรเรามาหาเงินในบ้านเขาแบบนี้ครับทุกคนเราก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับกับบ้านของตัวเองที่ตัวเองอยู่ด้วยนะครับเพื่อที่ บ้านหลังนี้จะได้แบบว่าเจริญเติบโตมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ก้าวหน้าขึ้นไปนั่นเองอย่างที่บอกว่าบอสโจจะพาทุกคน go inter นะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความร่วมมือนะ นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับพี่พีทนะเมื่อกี้มีข่าวกระแสครับทุกคนก็ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นพี่พีทแล้วนะบอกว่าข่าวด่วนต้องมาแล้วนะพี่พีทก็บอกว่าจัดเลยนะครับพี่พีทบอกแบบนี้ครับทุกคนก็คงจะไม่ทนแล้วจริงๆแล้วก็คงจะแบบว่าเหลืออดแล้วนะถึงจะออกมาโพสต์แบบนี้หรือว่าอาจจะโพสต์ในภาพรวมอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าข้อความทำนองนี้เราเคยเห็นบอสโจโพสต์เหมือนกันนะว่าศิลปินหัวหน้าวงหรือว่าองค์กรเนี่ยก็คือดันศิลปินทุกๆคนแต่ว่าถ้าคนในองค์กรไม่ออกมาแชร์ไม่ออกมา เขาเรียกว่าอะไรมีเสียง ออกมาประกาศเนี่ยให้คนได้รับรู้เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะทุกคนอย่างที่บอกว่าการแชร์เนี่ยก็มีผลกับคิวงานนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าภาพนะครับก็มีสิทธิ์เห็นมากกว่าถ้าเราแชร์ออกไปกันเยอะๆแบบนี้ครับทุกคนก็จะมีงานจ้างมากยิ่งขึ้นงานต่างๆเข้ามามากยิ่งขึ้นนะก็ควรที่จะร่วมด้วยช่วยกันนั่นเองครับทุกคนโอ้โหพี่พีทก็ออกมาโพสต์แบบนี้มีการบอกว่าอูฟด้วยนะครับพยายามจะพยายามจะให้ทุกคนลุ้นนะว่าเป็นใครนะมิมก็ไม่ทราบเหมือนกันเอาจริงๆเราเราไม่ทราบเราไม่ได้ติดตามแบบทุกคนจริงๆหรือว่าโซเชียลของทุกคนจริงๆนะครับก็ได้แต่สันนิษฐานว่าก็น่าจะเป็นคนในวงนั่นแหละเนาะเพราะว่าพี่พีทเนี่ยก็คงไม่จะไม่ได้โพสต์ถึงใครแน่นอนนะครับนอกจากคนในวงเนาะอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับกับการที่พี่พีชโพสต์แบบนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มีข่าวกระแสครับฝากพ่อพ่อแม่กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มนะครับ